ขาวนะคะ อมเขียวหรือว่าขาวใสนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ คุณพี่นะตะกร้าสองสามสี่สามห้ากดให้แม่ค้าใหม่หน่อยเนาะน้องเขายังไม่ขึ้นเลยนะ โอเคค่ะ คุณพี่นะคะ ทรงบางๆเรียบๆมีไหมคะ มีค่ะคุณพี่มีนะคะ คุณพี่นะ คุณพี่ใส่เป็นไซส์อะไรแจ้งแม่ค้าหน่อยนะคะ คุณพี่ ใส่เป็นแหวนไซส์อะไรแจ้งแม่ค้าหน่อยนะคะ คุณพี่นะ โอเคค่ะ หรือว่ายังไม่ทราบไซส์แหวนนะคะ ตัวเองก็ยังไม่เป็นไรเนาะคุณพี่ เฮ้ยแม่ค้า
อืม
ไปแล้ว
เหรอ
ห้าจุดเจ็ด
เหรอหกแล้วตอนเนี้ย
ใช่ โอเคค่ะนะคะ คุณพี่บูหรือเปล่า ถ้าแม่ค้าไม่คิดนะ คุณพี่ใส่เป็นไซส์อะไรแจ้งแม่ค้าหน่อยเนาะ หรือว่ายังไม่ทราบไซส์ไม่เป็นไรนะ คุณพี่นะ เดี๋ยวแม่ค้าบอกวิธีวัดไซส์นะคะ โอเคค่ะ พี่ๆนะคะ ยี่สิบสอง user เนาะ ระหว่างที่แม่